ตอนที่ 25 เปิดกิจการ หลังจากจัดพิธีศพที่วัดแห่งหนึ่ง เสือน้อยก็ไปร่วมงานตามมารยาท โชคดีที่จัดงานอยู่วัดใกล้ๆบ้าน เขาจึงถีบจักรยานไปแป๊บเดียวก็ถึง พอถึงงาน เสือน้อยก็เดินเข้าไปในงานคนเดียว พร้อมซองขาว เพื่อแสดงความเสียใจต่อภรรยาสาวสวย ที่แต่งชุดดำคอยยืนรับแขก สวดจนจบงาน เสือน้อยก็เตรียมร่ำลากลับบ้าน แต่ถูกพี่ปานรั้งไว้ก่อน ภรรยาสาวแสนสวยที่กลายเป็นม่ายผัวตาย บอกว่ามีเรื่องจะคุยด้วยทำเอาหัวใจของเสือน้อย เต้นดังโครมคราม ความคิดเตลิดไปไกล เขานึกถึงคำที่พวกเพื่อนในร้านเกมแซวกันอย่างปากเปราะ ว่าใครจะเป็นคนเคลม สาวสวยรายนี้ไป เสือน้อยยืนอึ้ง อย่าบอกนะว่าเป็นกู ก่อนที่จะยิ้มกรุมกริ่ม เขาบ่นพึมพำกับตัวเอง ไอ้บ้า อย่าบอกนะว่าพี่เขาคิดจะกินเด็ก แต่เองมีเป้าหมายอยู่แล้วนะเว้ย ไอ้เสือ ความมุ่งมั่นอันแรงกล้าของเขา ค่อยๆ สลัดความคิดไม่ดีออกไป แต่ว่าพอเธอกลับมาก็พูดเข้าเรื่อง ซึ่งต่างจากความคิดของเสือน้อยไปอย่างสิ้นเชิง เธอบอกเสือน้อยว่าจะขายกิจการ ช่วยหาคนมาซื้อให้หน่อย หรือถ้าเสือน้อยอยากได้ก็ลองถามพ่อแม่ดู หลังจากกลับบ้าน เสือน้อยจึงปรึกษาพ่อแม่ว่าจะเอาดีไหม เขาอยากได้ร้านประจำจริง ๆ นั่นแหละ อีกทั้งยังเอามาทำห้องปั๊มเงิน ไว้ให้ลูกน้องได้ด้วย ทั้งครอบครัวปรึกษากันอยู่ได้ไม่นาน พอรุ่งเช้า เสือน้อยก็ได้พาพ่อกับแม่ไปดูทำเลสถานที่ตั้งทันที ทั้งแม่ชบาเห็นว่าอยู่ใกล้โรงเรียนมากๆ เดินแค่ไม่ถึง 50 เมตรกว่าๆ เลยป้ายรถเมล์มาหน่อยเดียว เธอเองบอกว่าน่าสนใจ ถ้าเอาไว้ทำอย่างอื่นก็คุ้มแล้ว ได้จึงพากันไปเจรจากับหล่อนดู สาวสวยอ่อนเยาว์ดูมีสง่าราศีไปอีกแบบ จึงมานั่งปรึกษากันหลังร้าน ทั้งยังพาไปดูชั้นบนจำนวน4ชั้น ส่วนใหญ่ด้านบนก็จะเป็นร้านเกมหมด เธอกับสามีไม่ได้อยู่ที่นี่ และร้านนี้ก็เป็นเธอออกหุ้นด้วย คนละครึ่งกับแฟน พ่อกับแม่ก็เดินดูแล้วถามขึ้นว่า ราคาที่คิดในใจไว้จะปล่อยเท่าไหร่ แน่นอนว่าต้องใช้เงินของเสือน้อยออก ในตอนที่ปรึกษากันเมื่อวาน แม่ก็พูดแทรกขึ้นมาว่า มันอยากได้ก็ใช้เงินมันสิ ราคาที่เธอปล่อยด้วยความรีบร้อน จึงคำนวณจากจำนวนเครื่องคอม โต๊ะเก้าอี้แอร์ เธอตีเป็นตัวเลขประมาณ 500,000 เท่าทุนที่สามีเธอลงไป แต่เสือน้อยก็ส่ายหน้า คอมเก่า2 ปีแล้ว ราคานี้ต้องลดอีกหน่อยเถอะพี่ เบาะก็พังไปมากแล้วเด็กหนุ่มชี้ให้เห็น สาวสวยกัดฟันพูด งั้นลดให้50,000เป็น450,000 บาท พี่ไหวแค่นี้ เธอตอบด้วยน้ำเสียงเด็ดขาด ถ้าตัดราคามากกว่านี้ เธอก็คงต้องปฏิเสธ เสือน้อยหันไปคุยปรึกษาหารือกับพ่อแม่ ก่อนที่ตัดสินใจรับซื้อกิจการต่อ จากนั้นก็เรียกทนายความมาดำเนินเอกสาร เขาสมองตื่นรู้นานแล้ว มีอะไรเรียกทนายไว้ไม่เสียหาย เพราะว่าถ้าเกิดผิดพลาดอะไรขึ้นมา จะเสียหายหนักกว่าการจ้างทนาย เพื่อแลกกับความสบายใจแล้วมันคุ้มสุดๆ เปลี่ยนเป็นสัญญาเช่าช่วงเหลืออีกแค่ 8 ปี ส่วนค่าเช่าก็ตกเดือนละ 20,000 กว่าบาท ลุงทนายดำรงก็ได้ติดต่อไปทางเจ้าของตึก และพูดคุยเจรจากันใหม่ แม่ก็รู้จักแกดี เจ้าของตึกยังบอกอีกว่า ถ้าให้ราคาดี คูหาข้างๆก็เช่าได้นะ แกเล่าให้แม่ชบากับลุงดำรงฟังว่า เพราะรู้จักพ่อของคูหาข้างๆ เขามานาน จึงยอมลดราคาค่าเช่าให้เป็นกรณีพิเศษ หากแม่ชบาจะเช่าในราคาเดียวกันกับคูหาที่เสือน้อยอยากได้ ก็จะให้สิทธิ์แม่ชบาเช่นกัน เพราะรู้จักแม่มานาน ตั้งแต่สมัยเธอออกข่าวหน้าหนึ่งแน่ ค่าเช่าแพง นี่คือหลักใหญ่ใจความที่พี่ปานจำต้องปล่อยร้านออกไป ไม่เช่นนั้นคงแย่เป็นแน่ แล้วแม่สาวก็ไม่ชำนาญพวกร้านเกม ด้วยเพราะเธอมีงานประจำอยู่แล้ว เป็นพนักงานบริษัท และกำลังคุยกับเพื่อนๆ ว่าจะไปสมัครงานในกรุงเทพ ส่วนลุงดำรงก็สอบถามกรรมสิทธิ์อย่างละเอียด ก่อนที่จะให้เซ็นสัญญาซื้อขายกิจการ และสัญญาเช่าตึกใหม่ จากนั้นไม่นานพ่อก็จ้างเพื่อนมาช่วยกันออกแบบร้านเกมให้สักหน่อย เสือน้อยต้องการด้านล่างให้เป็นร้านปริ้นเอกสาร ถ่ายเอกสาร เป็นอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ไม่ใช่ร้านเกมกระจอกกระจอก จากประสบการณ์ที่เข้าร้านเกมมาไม่ต่ำกว่า 50 ร้าน ทั้งละแวกนี้และย่านอื่น เช่น รังสิต ในห้างฟิวเจอร์พาร์ค ปากเกร็ด กองสลากสนามน้ำ เขาเคยไปเล่นไปดูมาแล้ว จึงเกิดความคิดรวบยอดขึ้น วันต่อมาลุงถิ่นก็มาเยือนถึงที่ และเป็นวันอาทิตย์พอดี เสือน้อยร่างแบบในจินตนาการให้ลุงถิ่นฟัง แถมยังขอคำปรึกษาไปเรื่อยๆ เขาอธิบายสิ่งที่อยากได้ให้ลุงแกฟังอย่างจริงจัง พร้อมกระดาษวาดภาพ จะดีจะชั่ว เขาก็เป็นลูกของนักวาดภาพ หากจะวาดไม่เป็นเลยก็กระไรอยู่ มีหวังได้อายคนอื่นแย่ ถ้าเขารู้ตัวตนจึงต้องเรียนรู้ไว้นิดๆหน่อยๆ เขาอยากได้ชั้นที่หนึ่งทำเป็นอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ เป็นคอมไว้สำหรับทำงาน และคนที่ต้องทำการบ้าน หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต โดยที่มีหัวใจหลักเป็นร้านถ่ายเอกสาร มีเครื่องปรินเตอร์สำหรับให้คนที่มาใช้ พร้อมสั่งพิมพ์งานด้วยตัวเอง หรือจ้างพนักงานให้ช่วยกันทำ ทั้งยังขายพวกกระดาษแข็งปก รวมไปถึงพวกสันปก ตามแต่ที่ร้านถ่ายเอกสารควรจะมี อีกทั้งพวกขนมทานเล่น พร้อมกับพวกเครื่องดื่มน้ำอัดลม ของหวาน พร้อมบริการ มีไว้สำหรับคนที่อยากทำงานกลุ่ม รวมกันทำงานไปกินขนมไป แน่นอนว่าราคาก็สมน้ำสมเนื้อ จากปัญหาที่เสือน้อยพบเจอมาเองกับตัว และเพื่อนรอบคนเลยก็คือ แถวนี้ไม่มีร้านพิมพ์งานหรือถ่ายเอกสารที่ไหนใกล้ๆเลย อีกทั้งเครื่องปรินเตอร์เป็นปัญหาอีกอย่าง เพราะตลับหมุกแท้มันแพงมาก พอไม่พิมพ์นานวันเข้า หัวก็ตัน พัง เสีย ซ่อมก็จะตามมาเป็นพรวน ไม่สู้ทำในคอมแล้วมาสั่งปริ้นเอาง่ายกว่า ส่วนชั้นที่2เสือน้อยได้คิดไว้นานมากแล้ว เขาอยากได้ร้านอินเทอร์เน็ตไว้สำหรับพวกผู้หญิงเท่านั้น พ่อแม่หันมามองหน้าเขาอย่างมีเลดไนท์รอยยิ้มจางๆบนมุมปาก เผยให้เห็น ฟันสีขาวนวลของแต่ละคน ทำเอาเด็กหนุ่มร้อนตัวโบกมือพลวัน ไม่ใช่แบบนั้นนะพ่อแม่ คือว่า เสือน้อยอธิบายต่อ เขาบอกว่าตั้งใจมานานแล้วทำเป็น lady zone เฉพาะผู้หญิงเท่านั้น ใครบอกว่าผู้หญิงไม่เล่นเกม เขาเห็นมีเยอะแยะจะตายไป แต่ว่าเวลาเข้าร้านเกม กลัวไอ้พวกผู้ชายบ้ากามทั้งหลายที่หื่นกาม บางก็ชอบเสียงดังโวยวาย อีกทั้งยังใช้ดึงดูดเด็กผู้ชายมาเล่นชั้น3ด้วย ใช้กลยุทธ์ดึงลูกค้าเข้าร้าน และสมมุติว่ามีลูกค้าน้อย เขาก็จะเปลี่ยนเป็นร้านเกมธรรมดา2ชั้น ส่วนชั้น3และ4คือร้านเกมของจริง แล้วแต่ลุงจะช่วยออกแบบเลย มีพวกคอมทั้งหมด หลังจากอธิบายเสร็จก็พาลุงถินไปดูสถานที่จริง ลุงไม่ลืมเอาอุปกรณ์ต่างๆมาวัดขนาดให้ด้วย ส่วนเสือน้อยเปิดภาพที่ค้นหาและพิมพ์ออกมาให้ลุงถินดู เขาอยากได้ทำนองนี้ แต่ราคาไม่แรงมาก เอาให้ชั้นหนึ่งเป็นหน้าเป็นตา พอพ่อกับแม่ได้ยินแผนธุรกิจของเสือน้อย พวกเขาก็ยิ้มปลื้มใจ เพียงแต่ว่ายังไม่แสดงอาการออกมา โดยเฉพาะแม่ชบาที่พึมพำออกมา ไอ้เสือโง่มันก็ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย หลังจากใช้เวลากันอยู่นาน เสือน้อยก็มีเวลา1 สัปดาห์ในการเตรียมตัว แรงงานชั้นดีคือเพื่อนบ้านโดยรอบ และพวกนักมวยที่ว่างจากการฝึกซ้อม ใช่ว่าทุกคนจะได้ขึ้นชก หรือขึ้นชกแล้วจะประสบความสำเร็จ จาก100เพียงแค่10คนเท่านั้นที่ประสบความสำเร็จ ดังนั้นพวกนี้จึงได้ผันตัวมาเป็นพี่เลี้ยง หรือว่าเป็นผู้ช่วยแทน เช่น ถือเป้าหล่อ หรือไม่ก็ไปทำความสะอาดนวมชกมวย เบาะรอง กระสอบทราย ทว่าค่าแรงก็ไม่ได้เยอะมาก ส่วนใหญ่เป็นเด็กในพื้นที่ทั้งนั้น อายุน้อย ตั้งแต่ 10 กว่าๆไปถึง 20 กว่าๆส่วนพี่พวก 30 กว่าๆมีค่าตัวแพงแล้ว จึงไม่ค่อยสนใจเสือน้อยเท่าไหร่ แต่พอเห็นว่าเสือน้อยจะเปิดร้านเกมก็ยินดีช่วยเหลือ
ขอบคุณสำหรับการรับฟังจนจบนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวของเสือน้อยในตอนต่อไป อย่าลืมกดปุ่มติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกตอนใหม่ๆ ทันทีที่ลงครับ และถ้าชื่นชอบผลงาน ฝากกดไลค์และแชร์ เพื่อแบ่งปันความสนุกนี้ให้เพื่อนๆของคุณสำหรับตอนต่อไปสามารถคลิกที่วิดีโอที่ขึ้นมาบนหน้าจอนี้ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ